ครับวันนี้วันดีคุณโยมจันทร์สิริดวงคำปันธนา โยโยมธนา โยมธนาทราบซึ้งวันนี้ได้มาถวายเพล ถวายน้ำดื่มและถวาย ต้นไม้ นอกจากนี้โยมจันทร์สิริก็จะมีศรัทธาที่จะร่วมสร้างพุทธคยาเจดีย์จำลองแทนต้นศรีมหาโพธิ์ตรงนี้ เบื้องต้นท่านจะถวายสร้างคาน คานโดยรอบนี้คานคานคานบนดินพร้อมทั้งเสาทั้งเก้าต้น ก็ถ้า
ก็สมทบทุนเนาะ
จะสมทบทุน
ในการก่อสร้างครั้งนี้
ครับ ในการก่อสร้างครั้งนี้ก็ขอเชิญคุณโยมพูดอะไรสักนิดหนึ่งครับ
เจ้า กราบนมัสการ หลวงปู่เนาะทั้งสองเจ้าขณะนี้แม่จันก็อยู่ที่วัดโป่งชัยซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าเนาะวันนี้แม่จันก็ได้ยืนในที่ ที่ที่ตรงเนี้ยคือที่ต้นมหาศรีมหาโพธิ์เก่าที่เปิ้นเคยอยู่เจ้าตอนเนี้ยก็จะมาสร้างพุทธคยานที่นี่ขณะนี้แม่จันได้เห็นเหล็กที่กำลังจะเป็นสนิมเจ้าซึ่งการก่อสร้างครั้งนี้ปัจจัยก็ถือว่ายังบ่มีเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าได้หมดไปแล้วที่ได้ยากครั้งก่อนครั้งนี้แม่จันก็ขอได้มาต่อยอดบุญนะเจ้าเน้อวันนี้ก็ขอมาทำเสากับคานเจ้า ก็ขอโมทนาสาธุในทุกๆบุญนะเจ้าเน้อใครเห็นคลิปเห็นไลฟ์ก็มาต่อยอดกันเจ้าเพื่อได้สร้างพุทธคยานขอบ ในต้นศรีมหาโพธิ์เก่าเดิมนี่เนาะเจ้าเนาะเพราะสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเจ้าแม่จันเชื่อในเรื่องอัศจรรย์บุญเนาะเจ้าเนาะขอทุกท่านเจริญในศีลธรรมบุญที่กระทำไว้ดีแล้วนี่ก็ขอออกแผ่ออกไปหาประมาณไม่ได้คือทวยเทพเทวาทุกชั้นทุกภพที่อยู่ณที่นี้ได้รับรู้ในแรงบุญที่ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพ้นจากโลภะโทสะโมหะ คือได้มีอายุขัยตลอดถึงซึ่งพระนิพพานอันควรด้วยเถิดเจ้า
สาธุครับก็ขออนุโมทนาบุญซึ่งคุณโยมแม่จันก็ได้มา อุปถัมภ์อุปถากวัดโป่งชัยมาหลายครั้งหลายคราตั้งแต่ เริ่มแรกๆเมื่อ สองสาม ปีก่อนนู้นที่ได้พาคณะญาติโยมญาติธรรมมาซื้อที่ถวายสามไร่ แล้วก็มาปรับภูมิทัศน์ หลายๆที่ปรับภูมิทัศน์ทางเดินเข้าไปในสวนป่าสวนไผ่สร้างกุฏิ สอง สองหลัง สร้างโรงครัว ด้านหลังนี้หนึ่งหลังครับนอกจากนี้ก็ยัง สมทบมาสร้างบุญทุกๆบุญที่ที่มีการจัดบุญทุกครั้งทุกครั้งครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายนี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตรพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุ ครับเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ที่จะสร้าง คือองค์นี้นะครับนี่นี่คือองค์จำลอง องค์จำลองเป็นโมเดลจำลองก็จะสร้างขนาดกว้างเจ็ดคูณเจ็ดเมตรซึ่งทำเสาตอหม้อวางศิลาฤกษ์ไว้แล้ว ตอนนี้โยมแม่จันสิริก็จะกำลังจะสมทบในการทำคานคานบนดินและเสาชั้นแรก สำหรับท่านใดที่จะร่วมบุญด้วยก็ขอเชิญมาสมทบได้ตามกำลังศรัทธาเนาะคนละ เล็กละน้อยตามกำลังศรัทธา ให้เจดีย์นี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เพื่อให้ครบสังเวชทั้งสี่ คือให้ครบทั้งสี่สังเวชคือมีสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปฐมเทศนาและสถานที่ปรินิพพาน ซึ่งจำลองไว้ที่นี่ ในอนาคตข้างหน้าท่านใดที่จะมากราบสังเวชนียสถานสี่ก็มาที่วัดโป่งฉายได้เลย ไม่ต้องไปไกลถึงอินเดีย ซึ่งสถานที่จำลองนี้มีอยู่ที่นี่ก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ